คุณรู้ไหมว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปทันที เมื่อคุณยอมรับว่าไม่มีใครมารับผิดชอบชีวิตแทนคุณได้ และเมื่อคุณกล้าที่จะควบคุมความคิด การตัดสินใจและการกระทำของตัวเอง นั่นคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพที่แท้จริง แต่สิ่งที่จะทำให้คุณก้าวไปได้ไกลกว่านั้นคือความเชื่อมั่นในตนเอง เพราะถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็จะไม่กล้าลงมือ คลิปนี้จะพาคุณเข้าใจว่า การควบคุมตนเองและความเชื่อมั่นภายใน เป็นสองพลังที่หลอมรวมกันจนทำให้คุณ สร้างเส้นทางชีวิตได้ด้วยมือของคุณเอง คุณจะได้เครื่องมือและแนวคิดที่สามารถนำไปใช้จริง เพื่อพลิกวิธีคิดและสร้างความสำเร็จที่คุณคู่ควร ห้า การควบคุมตนเองและความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง ความหมายและหัวใจสำคัญ EarlNightingale กล่าวไว้ว่า ไม่มีใครเป็นผู้รับผิดชอบชีวิตเราได้นอกจากตัวเราเอง คำพูดนี้ดูเหมือนง่ายแต่ลึกซึ้งมาก เพราะคนส่วนใหญ่ใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับการโทษสิ่งรอบตัว สังคมครอบครัวเศรษฐกิจ หรือแม้แต่โชคชะตา ว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้ชีวิตไม่ก้าวหน้า แต่ความจริงคือ เมื่อเรายกความรับผิดชอบไปให้สิ่งอื่น เราก็กำลังยกอำนาจในการเปลี่ยนชีวิตออกไปด้วย การควบคุมตนเองจึงเป็นกุญแจสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมความคิดอารมณ์หรือการกระทำ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นตัวกำหนดเส้นทางชีวิตเรา หากเราปล่อยให้ความโกรธความกลัวหรือความขี้เกียจควบคุม เราก็จะวนอยู่ในวังวนเดิม แต่ถ้าเราเลือกที่จะเป็นผู้ควบคุมตนเอง เราก็จะสามารถกำหนดอนาคตได้อย่างแท้จริง การเห็นภาพในชีวิตจริง ลองนึกถึงโลกออนไลน์ยุคนี้ ที่เปิดกว้างและเต็มไปด้วยโอกาส ทุกคนเข้าถึงความรู้เครื่องมือและช่องทาง ในการสร้างรายได้หรือพัฒนาตนเองได้อย่างเท่าเทียม แต่ทำไมบางคนจึงประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนอื่น คำตอบอยู่ที่การควบคุมตนเองและรับผิดชอบต่อการเลือกของตัวเอง คนหนึ่งอาจใช้เวลาสองชั่วโมงต่อวันไปกับการเลื่อนฟีดโซเชียล โดยบอกว่าไม่มีเวลา แต่อีกคนหนึ่งใช้เวลาเท่ากันในการเรียนคอร์สออนไลน์หรือสร้างคอนเทนต์ และอีกไม่กี่เดือนเขาก็มีรายได้เสริม ทั้งสองคนมีเวลาเท่ากัน แต่ผลลัพธ์ต่างกัน เพราะวิธีรับผิดชอบต่อการเลือกใช้เวลาต่างกัน เรื่องเล่าประกอบ มีเรื่องเล่าของหญิงสาวชื่อลิน ที่ทำงานประจำ เธอมักบ่นว่าเงินไม่พอรายได้ไม่พอใช้ และมักโทษเศรษฐกิจหรือหัวหน้างานที่ไม่ขึ้นเงินเดือนให้ จนวันหนึ่งเธอได้อ่านคำพูดของไนติงเกลว่า คุณเท่านั้นที่รับผิดชอบชีวิตตัวเอง ลินเริ่มตั้งคำถามว่า ถ้าฉันไม่โทษสิ่งภายนอก ฉันทำอะไรได้บ้างเพื่อเปลี่ยนชีวิต คำตอบคือเธอสามารถเรียนรู้ทักษะใหม่ๆได้เอง เธอจึงเริ่มควบคุมตารางชีวิตใหม่ เลิกดูซีรีส์ดึกๆ และใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนเรียนการตลาดออนไลน์ ผ่านไปหกเดือน เธอเริ่มเปิดร้านค้าเล็กๆออนไลน์ และสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ในที่สุด เธอสามารถลาออกจากงานประจำ และกลายเป็นผู้ประกอบการเต็มตัว สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตลิน ไม่ใช่ปาฏิหาริย์จากภายนอก แต่คือการยอมรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง และการควบคุมการกระทำในทุกๆวัน วิธีฝึกปฏิบัติ หนึ่ง สังเกตพฤติกรรมที่โยนความผิดให้ผู้อื่น เช่นฉันทำไม่ได้เพราะไม่มีเวลา หรือถ้าเขาช่วยฉันก็คงสำเร็จ เมื่อได้ยินประโยคแบบนี้จากตัวเอง ให้เปลี่ยนเป็นฉันจะหาทางทำอย่างไรได้บ้าง สอง เขียนบันทึกความรับผิดชอบ ทุกเช้าให้เขียนว่าวันนี้ฉันจะรับผิดชอบอะไรบ้าง เช่นสุขภาพการเงินอารมณ์หรือการเรียนรู้ ทุกเย็นเขียนว่าสิ่งที่ฉันทำได้ดีและสิ่งที่ฉันต้องปรับปรุง สาม ฝึกควบคุมสิ่งเล็กๆก่อน เริ่มจากเรื่องง่าย เช่นควบคุมเวลานอนควบคุมการกิน ควบคุมการใช้จ่ายเล็กๆ เมื่อควบคุมสิ่งเล็กๆได้ เราจะมั่นใจมากขึ้นในการควบคุมสิ่งที่ใหญ่กว่า สี่ ยอมรับผลลัพธ์อย่างซื่อตรง ถ้าล้มเหลว ให้บอกตัวเองว่านี่คือผลจากการเลือกของฉัน ไม่ใช่เพราะใครทำให้พัง เมื่อยอมรับได้ เราจะมีพลังในการแก้ไขมากกว่าการโทษสิ่งอื่น ห้า สร้างวินัยทีละนิด เลือกสิ่งที่ต้องทำเป็นประจำ เช่นอ่านหนังสือวันละสิบหน้า ออกกำลังกายวันละสิบห้านาที การฝึกวินัยเล็กๆ จะสร้างความแข็งแกร่งในตัวเอง และตอกย้ำว่าเราเป็นผู้ควบคุมชีวิต สรุป การควบคุมตนเองและความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเอง คือหลักฐานแห่งอิสรภาพที่แท้จริง เพราะเมื่อเรายอมรับว่า ชีวิตนี้เป็นผลจากการเลือกและการกระทำของเรา เราก็จะหยุดเสียเวลาโทษสิ่งรอบข้าง และหันมาสร้างเส้นทางใหม่ด้วยพลังของตัวเอง ดังนั้น หากคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เริ่มต้นจากการหยุดถามว่า ทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับฉัน และเปลี่ยนเป็น ฉันจะทำอะไรกับมันได้บ้าง เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง หก ความเชื่อมั่นในตนเอง ความหมายและหัวใจสำคัญ EarlNightingale กล่าวไว้ว่า ความเชื่อมั่นคือต้นทางของความสำเร็จ เพราะความเชื่อมั่นไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นชั่วครั้ง แต่คือแรงผลักดันภายใน ที่ทำให้เรากล้าลงมือทำสิ่งที่เราฝัน แม้ในวันที่ยังไม่มีหลักฐานว่าสามารถทำได้จริง ความเชื่อมั่นในตนเองจึงไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือการวางความศรัทธาไว้ที่ศักยภาพของตัวเอง ว่าเราสามารถเรียนรู้ฝึกฝนและพัฒนาได้ ถ้าไม่มีความเชื่อมั่น ต่อให้มีความรู้และโอกาสมากแค่ไหน เราก็ไม่กล้าคว้าไว้ แต่ถ้ามีความเชื่อมั่น เราจะกล้าออกจากกรอบเดิม และเปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ๆ การเห็นภาพในชีวิตจริง ความเชื่อมั่นทำงานเหมือนเชื้อเพลิงของจิตใจ ลองสังเกตคนที่ประสบความสำเร็จในวงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬานักธุรกิจหรือศิลปิน พวกเขาไม่ได้เริ่มต้นด้วยความเก่งสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก แต่สิ่งที่พวกเขามีคือความเชื่อมั่นว่าฉันทำได้ ในทางตรงกันข้าม คนจำนวนไม่น้อยพลาดโอกาส เพราะยังไม่ทันได้เริ่มก็ปฏิเสธตัวเองไปแล้ว เช่นฉันไม่เก่งพอฉันไม่มีพื้นฐาน หรือคนอื่นดีกว่าฉัน ความคิดเหล่านี้ทำลายพลังจากภายใน และตัดโอกาสก่อนที่ความเป็นจริงจะพิสูจน์ ดังนั้น ความเชื่อมั่นในตัวเองจึงเป็นเหมือนสะพาน ที่เชื่อมระหว่างความฝันกับความจริง ถ้าไม่มีสะพานนี้ ความฝันก็จะคงอยู่แค่ในหัว แต่ถ้าเราสร้างความเชื่อมั่น เราก็จะก้าวข้ามไปสู่ความจริงได้ เรื่องเล่าประกอบ มีเรื่องเล่าของชายหนุ่มชื่อเดช ผู้ซึ่งใฝ่ฝันอยากเป็นนักผู้สร้างแรงบันดาลใจ แต่ในวัยเด็กเขาเป็นคนขี้อายและพูดติดอ่าง ทำให้หลายคนหัวเราะเยาะ และบอกว่านายไม่มีทางเป็นนักพูดได้หรอก แต่เดชเลือกที่จะเชื่อในตัวเอง เขาพูดกับตัวเองทุกวันว่า ฉันสื่อสารได้อย่างมั่นใจและชัดเจน เขาเริ่มเล็กๆ จากการพูดหน้ากระจกวันละห้านาที ฝึกหายใจฝึกพูดช้าๆและชัดเจนขึ้น ต่อมาเขากล้าลองพูดต่อหน้าคนกลุ่มเล็กๆ และค่อยๆขยายเป็นเวทีใหญ่ขึ้น หลายปีผ่านไป เดชกลายเป็นนักพูดที่มีชื่อเสียง และเขามักเล่าเสมอว่า สิ่งที่เปลี่ยนเขาไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือความเชื่อมั่นที่เขาสร้างขึ้นใหม่ในทุกวัน วิธีฝึกปฏิบัติ หนึ่ง ใช้ถ้อยคำบวกกับตัวเองทุกวัน เขียนประโยคสั้นๆที่เสริมความเชื่อมั่น เช่นฉันมีคุณค่าฉันทำได้ฉันกำลังเติบโต พูดประโยคเหล่านี้ออกเสียงทุกเช้าและก่อนนอน สอง จดบันทึกความสำเร็จเล็กๆ ทุกวันให้เขียนว่าวันนี้ฉันทำสำเร็จเรื่องอะไรบ้าง แม้จะเป็นเรื่องเล็ก เช่นตื่นเช้าตามที่ตั้งใจ หรือออกกำลังกายสิบนาที สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆสะสมเป็นหลักฐานว่าคุณทำได้ สาม อยู่ใกล้สิ่งแวดล้อมที่เสริมพลัง เลือกอยู่ใกล้คนที่สนับสนุนและเชื่อมั่นในคุณ หรือติดตามเนื้อหาที่สร้างแรงบันดาลใจ แทนที่จะเสพสิ่งที่บั่นทอน สี่ ลงมือทำแม้ยังไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเชื่อมั่นไม่ได้เกิดจากการรอ แต่เกิดจากการลงมือทำและเห็นตัวเองทำได้จริง เริ่มเล็กๆแล้วขยายใหญ่ขึ้น ห้า ฝึกท่าทางและร่างกายให้มั่นใจ ยืนหลังตรงหายใจลึกๆ มองตาผู้ฟัง ร่างกายที่มั่นใจจะส่งสัญญาณกลับไปยังจิตใจให้มั่นใจตาม สรุป ความเชื่อมั่นในตนเอง คือหลักฐานที่ทำให้ความรู้ความสามารถ และโอกาสทุกอย่างถูกนำมาใช้จริง หากคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็มีพลังในการเรียนรู้ลงมือทำ และก้าวข้ามอุปสรรคได้ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อในตัวเอง แม้โอกาสจะอยู่ตรงหน้า คุณก็จะมองไม่เห็น ดังนั้น หากคุณอยากประสบความสำเร็จ เริ่มจากการสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะนั่นคือต้นทางของทุกสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน สุดท้าย คุณไม่ต้องพยายามเปลี่ยนโลกภายนอก คุณแค่เริ่มเปลี่ยนภายในตัวเอง ให้เป็นคนใหม่แล้วโลกทั้งใบ จะปรับตัวให้เหมาะกับคุณเอง คุณไม่ต้องฝืนไม่ต้องแข่งขันกับใคร แค่ต้องค่อยๆเปลี่ยนภายใน ให้เป็นในแบบที่ดีที่สุดสำหรับคุณเอง เริ่มจากสิ่งเล็กๆในชีวิตคุณ หากคุณพร้อมเปลี่ยนตัวเองพิมพ์พร้อม แล้วเรามาเริ่มการเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกันในวันนี้เลย และหากข้อมูลในคลิปนี้สัมผัสถึงจิตใจคุณ สัมผัสถึงเรื่องราวในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ออกไป ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้ผู้คนได้สัมผัสถึง จิตใจที่แท้จริงของพวกเขาเช่นกัน และขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม แล้วมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน ขอบคุณมากค่ะ